พูดไม่ได้ ขายไม่เป็น อยากทำธุรกิจออนไลน์ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ได้สิครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์ขายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันที่กำลังเป็นที่นิยมซื้อกินซื้อใช้กันอยู่ในขณะนี้ คุณจะได้รับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะพูดจะขายพร้อมส่งสินค้าถึงมือลูกค้าแทนคุณ4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เป็นออนไลน์ Work from Home 100% รีบๆมารับโอกาสกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีๆ แถมเป็นของฟรีอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับกระผมคำผางพวงทับทิมอยู่นะครับ พบกันพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และทุกๆคนเองก็ต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางคนฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เพราะว่าไวรัสนั้นมีการเปลี่ยนแปลงและก็กลายพันธุ์ไปได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็แน่นอนนะฮะคุณก็จะต้องขวนขวายดิ้นรนในการที่จะเสริมระบบภูมิคุ้มกันของคุณให้แข็งแรง จึงเป็นเรื่องที่ดีที่คุณได้มารับฟังเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ผมจะแนะนำพร้อมกับมีผลิตภัณฑ์ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้มีความแข็งแรงให้ท่านได้ไปพิจารณาดูนะครับ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันคือเรื่องของการปกป้องร่างกายจากการติดโรคนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเรามักจะเห็นคนเก็บขยะหรือคนที่สติไม่ดีไปคุ้ยเขี่ยที่ถังขยะเพื่อหาของเก่าหรือว่าหาเศษอาหารก็แล้วแต่ดูเขาไม่ค่อยจะเจ็บป่วยกันเท่าไหร่ หรือแม้แต่จำพวกสัตว์เช่นหมูหมาวัวควายเป็ดไก่นะครับ ซึ่งสัตว์เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มีระบบภูมิคุ้มกันเช่นเดียวกับเรา แต่ดูเหมือนว่าสัตว์เหล่านั้นจะมีความทนทานต่อโรคมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ถ้ามันเคยพบเจอเชื้อโรคมาแล้ว เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันก็จะสร้างการจดจำบันทึกข้อมูลของเชื้อโรคไว้ในร่างกาย เพื่อที่จะนำไปเป็นวัตถุดิบในการสร้างเป็นแอนติบอดีไว้สู้กับโรคชนิดเดิมตัวเดิมที่เคยเจออีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันกลับเข้ามาสู่ร่างกาย ยิ่งระบบภูมิคุ้มกันเจอเชื้อโรคมากเท่าไหร่ ระบบภูมิคุ้มกันก็จะมีข้อมูลและมีความแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นแต่ในความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันของคนสูงอายุจะไม่ทนทานเหมือนกับคนหนุ่มสาวนะครับ เพราะว่าเมื่ออายุมากขึ้นเซลล์ของภูมิคุ้มกันจะถูกผลิตออกมาน้อย ทำให้เมื่อมีการฉีดวัคซีนเข้าไปแล้ว จะได้ผลน้อยกว่าคนหนุ่มสาว เพราะเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการจดจำเชื้อโรคนั้นถูกผลิตออกมาน้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป จึงควรที่จะระมัดระวังตัวเองให้มากแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตาม ความเป็นจริงแล้วคนสูงอายุควรที่จะมีข้อมูลของเชื้อโรคและการจดจำเชื้อโรคที่มากกว่าคนหนุ่มสาว เพราะว่าชีวิตพบเจอเชื้อโรคมามากแล้ว แต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุถูกผลิตออกมาน้อยนั่นเอง ตอนนี้ผมจึงอยากจะเชิญชวนคุณให้มาเสริมสร้างประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยการ รับเอาภูมิคุ้มกันธรรมชาติไปไว้ในร่างกายนะครับการได้มาซึ่งภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติไม่ใช่ว่าจะให้คุณไปติดเชื้อหรือว่าจะให้คุณไปป่วยเองนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ขอแบ่งปันข้อมูลภูมิคุ้มกันจากนมน้ำแรกของแม่วัวหรือคอลอสตุมแล้วก็แบ่งปันเอาข้อมูลเชื้อโรคจากไข่แดงของแม่ไก่ในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาตินั่นก็เพราะว่าสัตว์สองแหล่งนี้เป็นสัตว์ที่หากินโดยธรรมชาติการพบการเจอเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับก็เป็นไปโดยธรรมชาติภูมิคุ้มกันธรรมชาติจะอุดมไปด้วยข้อมูลของเชื้อโรคที่หลากหลายในรูปแบบของโมเลกุลและสารสกัดระดับนาโนซึ่งจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานและเพิ่มจำนวนเซลล์การจดจำให้กับเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันและยังช่วยรักษาความสมดุลให้กับภูมิคุ้มกันทุกแคปซูลจะมีข้อมูลของเชื้อโรคจากหลากหลายสภาพแวดล้อมและจากหลากหลายฤดูกาลนั่นเองการเติมข้อมูลเชื้อโรคจากภูมิคุ้มกันธรรมชาติจะเป็นตัวเสริมความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันเพิ่มเติมจากการที่คุณฉีดวัคซีนมันเป็นการเสริมเกราะป้องกันเสริมทัพภูมิคุ้มกันให้เตรียมพร้อมในการที่จะสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือแม้แต่ไข้หวัดและตลอดจนการป้องกันการเกิดมะเร็งได้อีกด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องดีๆนะครับที่นำมาฝากทุกๆท่านยังไงก็ดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกันหน่อยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่าอยู่กับความเครียดอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะทำด้วยตัวของเราเองในทุกๆวันเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพ 4Life Transfer Factor Plus ขวดสีน้ำเงิน 4Life Transfer Factor Plus สามารถกระตุ้น NK เซลล์ได้ 437% Memory Cell 36% ไซโตไคน์ 36% แอนติบอดี IgA 73% และมาโครฟาจ 22% จดสิทธิบัตรความเป็นเจ้าของเฉพาะบริษัท 4Life Research เท่านั้น 4Life Transfer Factor Plus ใช้เพื่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันทำงานอย่างรวดเร็วเพิ่มเซลล์การจดจำให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณเร่งการสร้างแอนติบอดีให้กับร่างกายคล้ายกับการทำงานของวัคซีนแต่มีข้อมูลเชื้อโรคที่หลากหลายกว่าวัคซีนทั่วไปผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล GMP ทุกขั้นตอนการผลิตถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยปลอดภัยไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงได้รับรางวัลอาหารเสริมภูมิคุ้มกันดีเด่นในปี 2019 จากอเมริกาอีกทั้งมีการบันทึกไว้ในหนังสือบรรณานุกรมยาและอาหารเสริม PDR เป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกและมียอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในยุคของไวรัสโควิด -19 ระบาดที่ทุกคนต้องการที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสำหรับท่านที่รักสุขภาพรับประทานวันละ 2 แคปซูลเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เตรียมพร้อมสู้กับไวรัสอยู่เสมอ 1 ขวดมี 90 แคปซูลทานได้ 1 เดือนครึ่งผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกามั่นใจในคุณภาพการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันเมื่อคุณใช้ 4Life Transfer Factor Plus ขวดสีน้ำเงินอย่ารอช้าโทรหาเราสิครับ 084 125 0585 092 464 4636